สวัสดีครับผมก็กลับมาพบกับเกม FIFA ONLINE สาม อีกเช่นเคยนะครับผม ก็อย่างที่รู้กันนะฮะ ว่าผมยังไม่มีหัวหน้าโค้ชนะครับผม มันเป็นอะไรที่เจ็บปวดนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นคลิปที่แล้วที่เสียไปเกือบเกือบอ่า สามร้อย เอ็ม นะครับผม อาจจะ สามร้อย เอ็ม นะฮะ ก็เรายังไม่ย่อท้อนะครับผม ตามล่าหัวหน้าโค้ชอีกเช่นเคยนะครับผมก็ ในคลิปนี้นะครับผมมีอ่า เหมือน limit การ์ดอยู่ประมาณอ่ามีอยู่ประมาณ ยี่สิบ กว่าใบนะครับที่อ่ายังไม่ได้ซื้อนะฮะอันนี้ผมซื้อมาก่อนแล้วนะครับเก้าใบนะ ถ้าได้ก่อนผมก็จะหยุดนะครับผมแต่ว่า ถ้าไม่ได้เราก็จะเปิดเรื่อยๆนะครับผม ก็ผมก็หวังอย่างยิ่งนะครับไม่อยากเสียเงินเพิ่มนะฮะ ก็มาให้กูเถิดหัวหน้าโค้ช กูขอร้องล่ะ เอ่อ เก้าใบนี้หมดเร็วมากเลยนะครับผม หัวหน้าโค้ช กูไหว้ละ บุก มาให้กูเถิด โอ้โหหมดไปแล้วนะฮะเก้าใบแรกนะครับผม เหลืออีกสิบแปดใบเท่านั้นนะครับผม ผมใช้ อ่า เอ็ม พี แลกซื้อเอานะฮะ ใช้ เอ็ม พี แล้วก็อ่าเงินแคชนะครับผม ใช้อย่างละ ห้าพัน นะฮะ ค่อยๆแลกอย่างอ่า มันเจียดมันจงนะฮะ หัวหน้าโค้ชจงมาให้กูเถิดโอ้โหหนึ่งดาว ชักชักเบื่อหน้าอ่าสตาฟโค้ชคนนี้แล้วนะครับผม นี่นะครับ ผู้ฝึกซ้อมสตาฟนี่นะฮะ นี่ห้าดาวยังไม่มาเลยนะครับผม มาอีกแล้วนะฮะ เอาจริงดิ ไม่เอาความอึดไม่เอาแพทย์ไม่เอา กูอยากได้หัวหน้าโค้ชอ่ะโอ้ยเหี้ยเอ้ย โอ้มันไม่มีเปิดทีละใบหรือยังไงอ่ะ หัวหน้าโค้ช ไม่เอาสตาฟฝึกซ้อมไม่เอาเว้ย อ้าว ทำไมบาร์ใบเดียวอ่ะ หรือว่าเต็ม ผมขอดูแป๊บนะครับผม อ่า เต็มจริงด้วยนะฮะ ก็ เดี๋ยวเดี๋ยว ส่องๆก่อนนะครับผมว่า ผมจะฝึกอะไรดีนะฮะ ก็เดี๋ยวเราฝึกของที่มีผลทั้งทีมก่อนนะครับผม อย่างเช่นน่ะ นี่นะครับผม พยาบาลสุดสวยของเรานั่นเองนะฮะ สตาฟโค้ชของเราต้องมานะครับผม เพราะไม่มาเนี่ย ก็เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะฮะ หัวหน้าสตาฟโค้ช ขอร้องละ ได้โปรด please เรามาเปิดอ่า เบสสามสิบอ่า ศูนย์แปดแดงเอาเลขชัยก่อนนะฮะ <laughs> มันจะหวัง โอ้โห สงสัยเราจะได้บวกห้าเล่นๆนะครับผม แสงยังไม่มาสักตัวเลยนะครับ คาราโบโลสองตัวนะฮะ เหนื่อย เห็นแล้วเหนื่อย เดี๋ยวเรามาลองบวกห้าเล่นๆก่อนนะ ไปเปิดสตาฟนะครับผม มันได้บวกสี่มาตัวนึงนี่นะฮะ ตัวกากาของเรานะครับผม มีบวกสองก็ดีด้วยนะครับ น้องติดบวกห้าแล้วจังหวะเนี้ย ใช้แต้มด้วย แต้มมีต้องสี่ล้าน ไม่รู้มาจากไหนเยอะแยะนะครับผม ได้จากอ่า กิจกรรมต่างๆนะครับ โอ้โห เหมือนเลิกยามงามไม่ดีนะฮะ เลิกยามไม่ดีนะครับผม ดวงซวยไปแล้วนะครับ ก็ ดวงดีก็ต้องตามมานะครับผม หัวหน้าสตาฟโค้ช มาสิ มาสิ เฮ้ย โอ้โห ห้าดาวยังไม่มาเลยนะครับผม โอ้โห เบื่อขี้หน้าไอ้ตัวนี้เหลือเกินนะฮะ ฝึกซ้อมสตาฟเนี่ย โอ้โห มารัวๆเลยนะครับผม โอ้โห หมดแล้ว โอ้ ร้อยเท่าไหร่เนี่ย เปิดอ่าสตาฟโค้ดแค่นี้ก็ร้อยห้าสิบแล้วนะฮะ มัน อ๋อต้องเสียเท่าไหร่เนี่ย พูดละขึ้น พูดละขึ้น เปิดของดองต่อเลยดีกว่านะครับผม ไม่ไหวแล้วแสงต้องมาแล้ว อ่าคูตินโญ่นะฮะ แสงม่วงๆนี่ม่วงๆ เอฟล่าดิ แสงม่วงม่วงม่วงๆโอ้โห เสียงมา มีตัวมีเป็นร้อยนั้นได้ซ้ำกันอีกนะฮะโอ้โหอะไรจะดวงดีบานาน นี่นะครับผมอ่า ได้มาจากไหนอ่า จากเปิดกุญแจนะฮะ โรนัลโดโอ้โห โอ้โหมีค้างด้วยนะครับผม เฮ้ย เวอร์เบสป่ะ รู้สึกท้อแท้นะครับผม <laughs> เปิดมาหลายใบแล้วนะฮะก็ยังไม่ได้อะไรดีๆเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าโค้ชนะครับ หรือแม้แต่การ์ดหลักแสนหลักล้านนะครับผม ความหวังก็อยู่ที่เจ้านี่แหละฮะ บึงโอ้เมสซี่ยังไม่ถึง เอ็ม เลยนะฮะโอ้โห เอ็ม เดียวนะครับผม บ่าววีนะฮะ แต่ละตัวที่มานี่ เจ็บหัวจิตหัวใจผมเหลือเกินนะครับผม เอาจริงดิ โอ้อย่างน้อยก็มีอ่า ผู้ช่วยชีวิตมา หก เอ็ม นะครับผม นี่นะครับนักเตะพรีเมียม ระดับ ห้า เจ็ดใบเปิดรัวๆ แสงดิแสงมีแสงหน่อยเถอะ อ่าบุฟฟอนมาแล้วครับผมศูนย์หก อืม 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 หมดแล้วล่ะ โอ้ ไปไวเหมือนโกหกนะฮะ ท็อปห้าสิบนะครับผม แสงม่วง เอาไว้ แสงม่วง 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 เถอะเฮ้ย ทำไมนอยเออร์แพงจังนะฮะ เหมือนราคามันขึ้นหรือเปล่านะครับผม ก็ รอติดตามรับชมมาตามล่าไอ้บ้าหัวหน้าโค้ด ตอนต่อไปได้เลยนะครับผมมีต่อเนื่องอย่างแน่นอนนะฮะ คุณต้องเอามึงมาให้ได้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์คลิปเราแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช anel เราด้วยนะครับ ไม่ค่อยมีขายนะครับไอ้พวก นักเตะอินดี้อินดี้พวกนี้นะฮะ ก็ แหกรัวๆเลยนะฮะ แถมกู้คืนได้บวกสองด้วยนะครับ โอ้ไปกันแล้ว จังหวะนี้ต้องบวกห้าแล้วครับผม จงติดจงติดจงติด เอ้ย